ครับกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Let's Eat Channel นะครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะมากินเป็น McDonald's กันนะครับอันนี้เป็นชุด ผมซื้อมาเป็นชุดพิเศษโปรโมชั่นของเขานะครับ259 บาทนะครับก็มี ชีสเบอร์เกอร์2ชิ้นนะครับเฟรนช์ฟรายแล้วก็นักเก็ตน้ำนี่โคตรคุ้มนะฮะ259 บาท นี่เดี๋ยวมาลองชิมกันดูเลยนะครับ เบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์โอ้ในรูปนี่แบบ ดูหนากว่านี้นะตัวจริงมันจะดูผอมลงมานิดนึง ชอบมาก ของ McDonald's นี่แนะนำนะถ้ารีบสั่งให้รีบกินนะ เดี๋ยวเฟรนช์ฟรายจะนิ่ม แล้วก็ ขอบอกเลยว่า ซอสพริกของ McDonald's เนี่ยไม่มีอะไรสู้ได้เลย อร่อยมาก ยังกรอบอยู่บ้างนะฮะ ถ้ากินที่ร้านเฟรนช์ฟรายของ McDonald's จะอร่อยมาก นี่นักเก็ต แล้วก็จะให้ซอสเป็นซอสบาร์บีคิวมาด้วย ชุดนี้คุ้มมาก ชีสเบอร์เกอร์ฮะ McDonald's นี่ต้องกินกับโค้กนะ ถ้าไปกินกับสไปนี่ไม่เข้ากันนะ จะเป็นคนเดียว เมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ชอบแตงกวาดองของ McDonald's เลยนะกินไปกินมาติดใจ สั่งมามันจะหายกรอบ แต่ยังพอกรอบบ้าง กินร้านจะอร่อยอย่างนี้ สองชิ้นนี้จุกเหมือนกันครับ อิ่มครับ จบแล้วนะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ ชุดนี้คุ้มคุ้ม